One Day Trip สี่ร้านกาแฟในเชียงใหม่
เรามาเริ่มกันที่ร้านแรกกันเลยนะครับ ร้าน Brewginning เชียงใหม่ ร้านกาแฟที่ติดกับช้างม่อยเก่า ตรงข้ามกับร้านขายเครื่องจักสานที่มีคนชอบมาถ่ายรูปกันเยอะมากๆครับ สามารถหาที่จอดรถในบริเวณใกล้เคียง แล้วเดินมาที่ร้านครับ ที่ร้านจะมีที่นั่งไม่ค่อยเยอะมาก เน้นเป็นเทคเอา a y มากกว่าครับ สำหรับเมนูที่ร้านก็มีหลากหลาย เรามาเริ่มกันร้านที่สองกันเลยนะครับ ชื่อร้านมีชื่อว่า Number สามสิบเก้า cafe เชียงใหม่ ตั้งอยู่ในซอยวัดอุโมงค์ ไม่ไกลจากบ้านข้างวัด มีพื้นที่กว้างขวาง โปร่ง ร่มรื่น ร้านนี้มีจุดเด่นคือ มีสระน้ำตรงกลาง พร้อมด้วยมีที่นั่งให้เลือกนั่งได้ รอบสระ แต่ละโซนตกแต่งหลากหลายรูปแบบในร้านเดียว มีทั้งแบบบ้านไม้เก่า สองชั้น แนวอินดัสทรี แบบคลาสโฮม ให้บริการเครื่องดื่มรสชาติดี ทั้งกาแฟ ชา ชาเขียว สมูทตี้ รวมไปถึงเบเกอรี่โฮมเมด เมนูทานเล่น อย่างเช่น แฮมเบอร์เกอร์ พิซซ่า และเฟรนช์ฟรายเรามาต่อกันร้านที่สามกันเลยนะครับ ร้านชื่อว่า Hug cafe ร้านคาเฟ่สุดชิค ย่านสันติธรรม เชียงใหม่ คาเฟ่สมัยใหม่สำหรับคนรุ่นใหม่ ภายในร้านตกแต่งไปด้วยแนวอเมริกันสไตล์เรโทร เหมาะสำหรับการถ่ายรูปเก๋ๆ และการรวมตัวของแก๊งเพื่อน ไม่ใช่เพียงแต่ร้านสวย ถ่ายรูปเก๋เท่านั้น Hug Cafe ยังมีบริการเครื่องดื่มที่จะทำให้คุณได้ดื่มด่ำไปพร้อมกับบรรยากาศ ความเป็นอเมริกันสไตล์ ได้อย่างลงตัว ได้พาตัวเองย้อนเวลากลับมาสัมผัสกลิ่นอายของวัยรุ่นอเมริกันยุค เก้าสิบ กันเลยทีเดียว
She's a Mona Lisa.
มาเชียงใหม่ทั้งที ผ่านมาทางสันป่าข่อย อย่าลืมแวะมาหาเรา คาเฟ่น้องใหม่ Tomato Coffee Coffee สายกาแฟนอกและสายกาแฟไทย ต้องมา ม็อกเทลสุดแปลก ขนมแสนอร่อย ที่มีให้เลือกมากมาย มุมถ่ายรูปสุดชิค ไม่ตกเทรนด์ พื้นที่สังสรรค์พบปะนัดเจอเม้าท์มอยกับเพื่อนๆ มีครบที่นี่ Tomato Coffee
She looks so fly in those Gucci slides. Yeah, yeah, I wonder what she hides under her disguise. Yeah, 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 yeah. And all the girls around the world, they wanna be her. And all the dudes are trying to score like it's fever. She lives a double life, puts on a show. What's under this subtle smile, we'll never know.
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสลาดสปะด้วยนะครับ